สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูออมซี่อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักหรือไปเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนในเรื่องคอมพิวเตอร์ในรูปแบบอื่นๆค่ะ เอ๊ะจะเป็นยังไงนะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับคอมพิวเตอร์ในรูปแบบอื่นๆนั้น เรามาทบทวนความหมายของคำว่าคอมพิวเตอร์กันก่อนค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเครื่องจักรอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ทำงานแทนมนุษย์นั่นเองค่ะ เด็กๆลองดูตัวอย่างนะคะ น้องอิ่มค่ะ อิ่มเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมล่ะคะ สร้างขึ้นจากคอมพิวเตอร์ค่ะ เพื่อใช้ทำงานแทนคุณพ่อ หรือว่าแทนโป้งกับก้อยนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูคอมพิวเตอร์ที่เรามักเห็นโดยทั่วไปกันก่อนค่ะ ตัวอย่างนะคะ คอมพิวเตอร์แบบนี้ค่ะ เรียกว่าคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะค่ะนักเรียน ส่วนประกอบของเขานะคะ ประกอบไปด้วยจอภาพ ซี พี ยู แป้นพิมพ์ แล้วก็เมาส์ค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยเห็นคอมพิวเตอร์แบบนี้ที่ไหนบ้างนะคะ เคยเห็นตามโรงเรียนเราไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ที่โรงเรียนเราก็มีค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ คอมพิวเตอร์แบบนี้สามารถพบเห็นได้ทั้งที่โรงเรียน ธนาคารโรงพยาบาล หรือตามสำนักงานต่างๆค่ะ เนื่องจากคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายค่ะ จึงมีให้เราได้เห็นกันจนชินตาเลยล่ะค่ะ ต่อไปค่ะ คอมพิวเตอร์ที่เรามักเห็นโดยทั่วไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียกว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หรือว่าแล็ปท็อปนั่นเองค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์เฉพาะส่วนบุคคลนะคะ สามารถทำงานได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้แบบตั้งโต๊ะเลยล่ะค่ะ แล้วก็สะดวกในการพกพาแล้วก็เคลื่อนย้ายด้วยนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ เรามาดูคอมพิวเตอร์ในรูปแบบอื่นๆกันบ้างนะคะ ว่ามีคอมพิวเตอร์แบบไหนบ้างที่เราพบเห็นกันในชีวิตประจำวัน ที่นอกเหนือจากคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ หรือคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กค่ะ ตัวอย่างแรกเลยค่ะ แท็บเล็ตค่ะ เด็กๆหลายคนรู้จักใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปค่ะ ภาพฝั่งขวามือค่ะ สมาร์ทโฟนค่ะ ในส่วนนี้เด็กๆรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมล่ะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ คอมพิวเตอร์ในรูปแบบอื่นๆที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันค่ะ ตู้เย็นค่ะ เครื่องซักผ้าค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าของพวกนี้เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ เขามีกลไกการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ ซ่อนอยู่ภายในเครื่องจักรของเขาค่ะ เราจึงเรียกเขาว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ในรูปแบบอื่นๆค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ สมาร์ทวอทช์ค่ะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะเจ้าสมาร์ทวอทช์เนี่ยสามารถดูเวลาได้แบบนาฬิกา สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้เหมือนแบบโทรศัพท์ แล้วก็สามารถเช็คดูอีเมลได้ด้วยค่ะ แล้วขณะออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถเปิดเพลงฟังไปได้ด้วยอีกนะคะ สะดวกมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปค่ะด้านขวามือค่ะเครื่องปรับอากาศค่ะหรือที่เราเรียกกันว่าแอร์นั่นเอง เจ้าของพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่มีกลไกของคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ภายในค่ะจึงเป็นคอมพิวเตอร์ในรูปแบบอื่นๆยังไงล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับคอมพิวเตอร์ในรูปแบบอื่นที่ครูได้นำมายกตัวอย่างให้นักเรียนได้รับชมกันคอมพิวเตอร์พวกนี้สามารถพบได้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมล่ะคะและยังสามารถช่วยทำงานทำให้ชีวิตประจำวันของเรานั้นสะดวกและก็ง่ายรวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ